คุณอ่อนสาวมากบทบาท ทั้งผู้แนะนำการลงทุนแม่ของลูกสองคน รวมถึงเป็นลูกของพ่อแม่สูงวัยด้วย ต้องทำหลายสิ่งมือเป็นระวิง ถนัดทุกสิ่งที่เป็นออฟไลน์
โอ๊ยอบรมออนไลน์อีกแล้ว เข้าตรงไหนล่ะเยอะไปหมดเลย
คุณครับ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
กำลังเข้าอบรมต่ออายุใบอนุญาตแบบออนไลน์ต้องกดตรงไหนนะคะ
ไม่ยากหรอกครับ ตรงนี้เลย
อ๋อ check in check out ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ปิดสวิตช์ชีวิตแบบออฟไลน์ แล้วมาเจอผู้ช่วยแบบออนไลน์กันบ้างดีกว่า กับ Prof Link Application แอปที่ช่วยลดความยุ่งยากด้วยการเข้า check in check out การเข้าอบรมแบบออนไลน์ได้ง่ายๆ แถมมี e-learning เรียนได้ทั้งผ่านมือถือ แล้วก็บนเว็บไซต์ด้วยนะ รับเทรนด์ใหม่ยุคดิจิทัลแบบนี้เลยนะครับคุณออน
สะดวกมาก ลองโหลดมาใช้กันนะคะ
แอปเดียวจบครบสูตรชีวิตแบบออนไลน์ ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว Prof Link Application แอปดีๆ เพื่อนซี้ผู้ถือใบอนุญาต